ฮัลโหล สวัสดีครับ เราก็กลับมาในเกม Pokemon Infinite Fusion แบบ Randomize ใน part ต่อไปกันแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ย เราชนะยิมสายฟ้าได้แล้วนะ part นี้เราก็พร้อมไปเมืองต่อไปแล้วเนาะ คือเราต้องไปทางไหนนะ อ๋อ อ๋อ ท่าคัดใช่ไหม เรามีท่าคัดแล้ว เออ ใช่ใช่ เราก็ต้องขึ้นไปทางเมืองด้านบนนั่นแหละ ริมน้ำ ปึ๊บ เอ๊ะ ตรงนี้มันคัดได้นี่หว่า ได้ False Swipe มา False Swipe เปล่า โอเค ไป นี่ไง ทางนี้เราคัดได้แล้วนี่ เรามาหามอนในย่านนี้กันดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ไง อุ้ยน่ารัก เซเลติก น่ารักมาก อุ้ย ไม่เคยเห็นตัวไหนน่ารักขนาดนี้เลยอะ เอาไงดีอะ อืม จับ จับแน่นอน ตัวเนี้ย อุ้ยติดแล้วทุกคน เซเลติก น่ารักมาก โอ้โห อัน อันนี้คืออะไรอะ ตัวกระเปียก อืม แอดเข้า พี ซี ก่อนก็ได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ เอาตัวไหนออกดีอะ อืม สงสัยต้องเอาตัวนี้ออกมั้ง น้องไลชู่เนี่ย โอเคทุกคนไปเมืองต่อไปกันดีกว่า นี่ครับ ได้ท่าคัดมาแล้ว คัดเลย ไป สู้กันจ้า โอ้โห คือจิราชิแบบใหม่เวอร์ ตัวต่อไป โอ้โห โคตรเท่อะ คารอนมาเกียส จำ <laughs> อันนี้มันกล้วยไหมหรอ ดูไงนี้มันก็กล้วยไหมหรอ <laughs> มันก็กล้วยนี่นะ ไปครับ เอื้อ โดนดัก รอดิว เออ น่ารักอะ แก๊สโตโต้ โอ้ ก็โอเคนะ มีอะไร อ๋อ อะไรสวิต สู้กันงับ เฮดโค อุ๊ย เวอร์มาก นี่แน่ โอ้โห โคตรถึกอะ อิกลี่ริว อุ๊ย น่ารักอีกละ ด้านบนมีตัวอะไร พี่ สู้หน่อย เอ็กเซอร์ โอ้โห ทำไมอยู่ดีเพลงหายเนี่ย เออ โอ้โห พี่คือซูเปอร์แมลงปะ โอ้ย เจ็บ หายละ เออ เจ็บ อุ๊ย เราชนะ ได้อยู่ โอ้โห น่ากลัวมากเลยค่ะ มา หาเพิ่มกันทุกคน โอ้โห อันนี้อาจจะยังนะ อุ๊ย <chuckles> ปลาวา น้องมัดกิบฉันปลาวาฬไปแล้ว ไม่เอา โอ้โห อันนี้น่ากลัวมาก อันนี้น่ากลัวจริง เฮ้ย เรดควาซ่า โอ้โฮ คอกี้ ใส่หมวกดำน้ำเลยเหรอลูก <chuckles> น่ากลัวมากเลยอะ อย่าโชว์อะไรอย่างงี้ให้ดูเลย ไม่น่ามีแล้วนะ ไปดีกว่า อึ๊บ ได้ที่ Full Restore มา เออ <laughs> ผีสาวเปล่าอันนี้ สวัสดีค่ะ เอื้อ ฟีฟ่า อุ๊ย น่ารักจังเลย เอ่อ อันนี้น่ากลัวนะ อันนี้ออกแนวน่ากลัวนะ <chuckles> เออ เบลแซน อุ๊ย น่ารัก ไอ้บ้า น่ารัก อันนี้น่ารัก นี่แน่ แบบกระถางปลูกต้นไม้เวอร์ Mighty Seed ได้ Rare Candy เอ๊ะ โดนดักค่ะ เอ่อ อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้อาจจะยัง เออ อันนี้อาจจะยัง พาโรตี้ เอ๊ะ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ น่ารักอยู่ อืม อันนี้อาจจะยังหรือเปล่า ตัวต่อไป <chuckles> เออ ตัวนี้ก็น่าจะยังนะ โอ้โฮ ขึ้นไป เอื้อ มีตัวอะไรคะ Go now Let's go now อะ น่ารักดีนะ ส่งอะไรมา ส่งโก โก ก็น่ารักดีนะ โอ๊ย น่ากลัวมากเลยค่ะ ชาวแวร์ <chuckles> มา <chuckles> เหมือนหมีใส่คอสตูม <chuckles> น่ารัก ได้ Max Potion มา โอ้โฮ ธันเดอร์ Punch นี่แน่ ตัวอะไรอะ โคโค โอ้โฮ โคตรเท่อะ <chuckles> ใส่แว่นด้วย เอื้อ อุ๊ย อันนี้เท่นะ เรียบร้อย โอเคทุกคน ถึงรูทใหม่แล้ว เดี๋ยวไปฮิวก่อนดีกว่า ฮิว เรียบร้อย ด้านล่างนี้ไปไหน อุ๊ย ทางโรงไฟฟ้านี่นะ เดี๋ยวหามอนตรงนี้ก่อน เออ น้องซูโน่ อุ๊ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ ชา ชาเทิร์น อันนี้เท่ อันนี้เท่ อุ๊ย น่ารักอะ โคจามะ น่ารัก <chuckles> อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก มีอันนี้น่ารักอะ อยากจับอะ เฮ้อ ๆ กลัวมันตาย ไม่กล้าตี เอื้อ อืม เอาไงดี โอ้โฮ แล้วแต่ละตัว เอ๊ย Celtic นี่ไง เอ่อ Magical Leaf อ้าว อืม เยี่ยม อุ๊ย <chuckles> อันนี้ก็น่ารัก น่ารักไปหมด จงมาอยู่ในคอลเลกชันฉันเสีย เจ้าหญิง นมหวาน นี่แน่ อุ๊ย จับยากด้วย อุ๊ย จับยากมากทุกคน จับได้แล้ว อุ๊ย ทุกคนไปดูตัวใหม่เรากันดีกว่า อุ๊ย น่ารักอะ อุ๊ย แต่ไม่รู้จะตัวอะไรออกอะ ค่อย ค่อยว่าแล้วกันนะ อยู่ในนั้นไว้ก่อนไป ไปดูหญ้าด้านบนดีกว่าครับทุกคน มีตัวอะไรบ้าง โอ้โฮ อุ๊ย อันนี้เท่นะ อุ๊ย โคตรเท่อะ โคตรเหมาะอะ เหมาะกันได้ไงวะ เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย อันนี้โคตรเลิศอะ ทำถึง ทำถึง โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้ น่ากลัวมากตอนนี้ เท่ด้วย อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ อันนี้แซน แซนสวาย อื้อฮือ อุ๊ย อะไรอะ <chuckles> อุ๊ย น่ารักอะอันนี้ น่ารักจังเลย เออ อันนี้อาจจะยังหรือเปล่า ก็น่ารักอยู่นะ โอม อันนี้ อันนี้ยัง อันนี้ยัง อันนี้ยังเลย อันนี้ <chuckles> เหมือนตดออกมาอะลูก เหมือนลูกตดออกมาตอนนี้ <chuckles> น่าจะหมดแล้วมั้ง มาทุกตัวหมดแล้วนะตะกี้ เดี๋ยวเข้าไปนั้นเดี๋ยวลงไป ลงไฟฟ้าดีกว่า แล้วตรงเนี้ยหมดแล้วเหรอ อุ๊ย อันนี้น่ากลัวมากเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ อันนี้น่ารัก โอ้โฮ เกลาเล <chuckles> โอ้โฮ โคตรดุอันเนี้ย อันนี้โคตรดุเลย น่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดูในนี้ดีกว่า โรงไฟฟ้า เออ โดนตุ๋นค่ะ เออ โอ้โฮ มินิกอส <chuckles> ตะกี้ก็ว่าดุแล้ว อันนี้ดุกว่า ได้รีเพล <chuckles> อันนี้อาจจะยังหรือเปล่า เพนกวินตัวสีชมพูเชียว แบ๊วเชียว โอ้โห บีแชมป์ว่ะ โคตรเลิศอะ อยากเห็นมันตอนกลายร่างอะ อุ้ย ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวย ตะกี้สวยกว่า ธันเดอร์สโตน ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง เนี่ย ไม่มีอะไรละ ไปดีกว่า เข้าถ้ำดีกว่าทุกคน เอื้อ เออ เราไม่ได้ท่า ท่าแฟลชเลยนี่หว่า อุ๊ย นี่เลิศอะ อุ๊ย อันนี้เลิศ อันนี้ทำถึงอะ เลิศอะ โทเจน โทเจเดอร์ เอ๊ะ อืม อาจจะยังหรือเปล่าตอนนี้ สวัสดีค่ะ พี่สู้กันไหมเนี่ย อ๋อ ไม่สอนท่าใช่ไหม Iron Defense กับ Iron Tail สรุปก็คือ ฉันต้องไปทำ quest ที่ hotel ก่อนสินะ ถึงได้ท่าแฟลช สวัสดีค่ะ มาทำ quest ค่ะ ก็ได้ Register ก็ได้ เออ แล้วฉันต้องไปทำ quest นี่ไง quest อะฮะ เธอจะช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ ฉันจะให้บางอย่างก็ได้ ต้องการ Tiny Mushroom สามอัน มันมีพอไหมเนี่ย ต้องไปที่ป่าเรเดียน ว้าว Tiny Mushroom เฮ้ย ทำไมฉันเพิ่งเคยเห็นเนี่ย เซอร์ไนท์กับ <chuckles> น่ารักดี นี่ไง Tiny Mushroom อ้าว ไม่นะ Poison Mushroom ว่ะ อ้าว Mushroom อีก แล้วไหน Tiny อะ Poison Mushroom นี่ไง Big Mushroom Tiny Mushroom เจอละ Big Mushroom แล้วก็ Tiny Mushroom Poison Mushroom หมดแล้วมั้ง สามอันครบยังเนี่ย ขาดอีกหนึ่งอัน Poison อีกแล้ว ครบแล้ว มาส่ง quest ค่ะ อ่าฮะ อุ๊ย ขอบคุณนะ อ่ะ เสร็จ quest แล้วค่ะ ได้ยังท่าแฟลช อ่าฮะ อุ๊ย ขอบคุณนะ เรียบร้อย อู้ สักทีท่าแฟลช โอเคทุกคน ไป เราได้ท่าแฟลชมาละ แฟลช อู้ มาสู้กันเลยค่ะ โอ้ย น่ากลัว นี่แน่ นี่แน่ ตัวอะไร โอ้ย สวยอยู่นะ นี่แน่ ไปต่อครับ <chuckles> เออ โพลีชู ลงไปด้านล่าง เฮ้ย อุ๊ย น่ารักอ่ะ ลาเบิร์ด สวัสดีค่ะ พี่ หันมามองหน่อย มากัส อุ๊ย ก็น่ารักดีนะ อือ โอ้โฮ โอ้โฮ นี่แน่ เออ สะบัดหางเวอร์ ตรงนี้มีอะไร เอ่อ อาจจะยังหรือเปล่าตรงนี้ เฮ้ย น่ารักจังเลย นูเมลกอนสีชมพู โอเค เออ อืม ตัวต่อไป โอ้โฮ <chuckles> โอ้โฮ อิบุย อิบุยฉันเป็นกบไปแล้ว เออ อ้าว ตะกี้เขาไม่เห็นเราเหรอ ระยะไม่ถึงเหรอ? โอ้โฮ โอ้โฮ พี่กล้ามโตมากเลยค่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ อะ เอาน้องนี่มาก็ได้ ทางไหนอะ ซ้ายขวา เอ๊อะ อุ๊ย น่ารัก น่ารักอะ โอ้โฮ ดักเต็มหมดตรงนี้ มีอะไรอะ อ๋อ นี่คือทางขึ้นเหรอ? แต่เราไม่ได้สู้เลยนะตะกี้ อุ๊ย โทกิเนีย <chuckles> นี่แน่ มาสู้กันค่ะ โอ้โฮ ชาเนียมเวอร์ นี่แน่ โอ๊ย ๆ Wake up Slap ได้อยู่ Lucky Chance ไม่ Safeguard ไม่ <chuckles> อือฮึ อาจจะยังหรือเปล่าตอนนี้ อ๋อ Low Sweep ค่ะ โอ้ นาเซ อึ๊บ สู้ให้หมดถ้ำค่ะ อุ๊ย น่ากลัวอะตัวนี้ เออ เปียชู แม่น้ำปิกาจู อุ๊ย สวยมาก เมโลต้า สวยมาก Aqua Tail สวยอะ นิมเฟียกับเมโลต้าสวยมาก เออ อันนี้ไม่ ไม่นะ อืม คอนแทสต์สุด ๆ อะ เออ นี่ก็อาจจะยังนะ เฮ้ย <chuckles> น่ากลัวอันนี้ อ้าว พี่ไม่เห็นได้ไง สวัสดีค่ะ ไหนดูม่อนหน่อย อุ๊ย อันนี้น่ารัก เอ่อ ตีไม่เข้าสักท่า เปลี่ยนตัว Thunder Punch ตัวต่อไป เอ่อ ก็น่ารักดี ไม่มี Rock Smash เออ โอ้โฮ แก <chuckles> นี่แน่ Sturdy ด้วย โคตรน่ากลัว โคตรอันตราย <laughs> มิสเตอร์กอน อันนี้โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่ นี่ Rock Smash อุ๊ย Forever ทำวุ่นวายมากเลย สวัสดีค่ะ มีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้อาจจะยังนะ โอ้ย Lightning Rod อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห นิโดโม น่ากลัวมากเลยค่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่ นี่แน่ โอ้ รับกลิ่นโดนละ โอ้โห ดักเต็มถ้ำเลยนะคะเนี่ย เออ เออ <chuckles> นี่แน่ โอ้ นี่แน่ แมลงกัดต่อยไม่เข้าเลยอะ เอื้อ โอ๊ย โอ๊ย นี่แน่ เรียบร้อย Electro Ball เอ่อ รูชู อุ๊ย สวย สวยมาก รูชู เอ้ย ทำไมฉันไม่ใช้ภาพแมลงกัดต่อย โอเค เออ เอ่อ Ancient Power อุ๊ย ใจเย็นนะคะ เอ่อ นี่แน่ โอ๊ย Recovery นี่แน่ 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 น่ากลัวมากเลยอะ ตัวต่อไป โอ้โห มิวทู มิวมอต้า ฮ่าฮ่า มิวมอต้า ท้ออะ ตัวอะไร โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ เอื้อ โอ้โห Sucker Punch โคตรแรงอะ โอ้โห Gen ทู มาถึง Gen สองแล้วเหรอ โอ้โห นี่แน่ ไปต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย ออกถ้ำแล้ว แต่มอนจะตายหมดแล้ว มาสู้กัน ฟาซอ <chuckles> Flamethrower มาซี โอ้โห พับศพ เอื้อ ตาย อ่า นี่แน่ นี่แน่ โอ้ Aqua Tail เรียบร้อย ไปกันต่อครับ พี่สู้ไหม สอนท่าอะไรอ่ะ เรียนไม่สักตัวเลย ทุกคนเราถึง Lavender Town แล้ว ในที่สุด ผ่านความยากลำบากมาตั้งนาน เดี๋ยวไปซื้อบอลเพิ่มดีกว่าเนาะ บอลจะหมดละ ดัสบอลขายด้วย แพงอ่ะ ไม่มีบอลธรรมดาขายหรอ วันนี้ไง โปเกบอล ต่อไปต้องเข้าไปในตึกนี้ใช่ไหม เอื้อ เพื่อนเราท้าสู้ เอ่อ Flamethrower อืม Reversal ได้ไหม อุ๊ย เบามาก Flamethrower Flamethrower เออ Horn เออ อืม Flamethrower <chuckles> เผาให้หมด นี่แน่ สั่งการเผา โอ้โฮ ยันแชมป์ โอ้โฮ อันนี้หนักจริง <chuckles> อ้าว ยังเก็บไว้อยู่เหรอ ซันปอมเนี่ย นี่แน่ ชนะแล้วค่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แก๊ง Rocket Bully นี่หว่า โอเค ให้เราทำ quest เมืองอื่นใช่ไหม เฮ้ย แต่แบบ เอื้อ จริงด้วย งั้นเดี๋ยวต้องไปอีกเมืองหนึ่งใช่ไหม โอ้โฮ โดนสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้ Porygon น่ารักตะมุตะมิ อุ๊ย น่ารักมากเลยอะ ไคริว แต่ปีกยูหายไปไหน อ้าว ท่าหมด นี่แน่ เออ ช่วยด้วย ตีไม่เข้าแล้ว ช่วยด้วย โอ้ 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 ถ้าพี่ตบกันขนาดนี้ อุ๊ย ได้ท่าขย้ำแล้ว โอเค ไปต่อ นี่มีตัวอะไรคะ เออ นี่แน่ พ่นไฟ เอาอีกแล้ว ตัวนี้อีกแล้ว โอ้ นี่แน่ โอ้ เกือบตาย เวลสามเจ็ด พัดดีกว่า มีตัวอะไรในหญ้าบ้างนะ น่ากลัวมากเลย อ้วกแตก อ้วกแตก เฮ้ย โอ้โฮ เมตาช็อป อุ๊ย จำเพลม <chuckles> น่ากลัวมากเลยค่ะ สัตว์น้ำสองตัวรวมร่างกัน ไม่น่ามีแล้วแหละ โอ๊ย ที่ดักกันเลยเหรอคะ เฮ้ย อะไร อะไร ใจเย็นนะ อิลูชาว นี่แน่ นี่แน่ เออ ฤดูหนาวนะคะเนี่ย นก อ๋อ เพนกวิน <chuckles> โอเค เอือ นั่นมันมิวไม่ใช่เหรอ? อืม เผาแล้วก็ กัด โอเค เดี๋ยว ๆ มันมิวกับไลโคไม่ใช่เหรอ? โอ้โฮ อืม แมลงกัด นี่แน่ โอ้โฮ อืม โอ้โฮ น่ากลัวมากตะกี้ เอ๊อะ อืม ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยนะคะเนี่ย นี่แน่ โอ้โฮ ถึกมาก โอ้โฮ โดน เปลี่ยนตัวก็ได้ Aqua Tail จบ สู้กันค่ะ โอ้โฮ โคตรเท่อะอันเนี้ย Mega Slap เฮ้ย เอ๊ย นี่แน่ โคตรเท่อะอันเนี้ย Lucario สามแปด สู้กันค่ะ <chuckles> โอ้ Fear Duck <chuckles> ว้าว น่ารักจังเลยค่ะ โอ้โฮ <chuckles> นี่แน่ Rattata เวอร์ชันตัวใหญ่ หนูยักษ์ โอ้โฮ นี่แน่ เวลสี่เอ็ดแล้ว เอ๊ะ โอ้โฮ อะไรล่ะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ อันนี้น่ากลัวมากเลยอะ อ อ ออกมาผิดตัวเหรอ? เฮ้ย ได้อยู่ ๆ โอ้โฮ เยี่ยม นี่แน่ แรงด้วยนะ ถูกแล้ว โอเคเลย นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย เฮ้ย พี่ ค ตะกี้ยังไม่ได้สู้เลย ว้าว ไฮริวแบบใหม่เกิน เอ๊อะ ตะเกียงตัวนี้น่าจะ เอ่อ อุ๊ย นี่แน่ น่ารักอะ กีบลอย ได้ด้วย สู้กันค่ะ โอ้โฮ บ่อพิษเวอร์ เดียนชุ อุ๊ย ฉันจำเธอได้ ฉันเคยผสมเธออยู่ แฮปปี้ น่ารักจังเลย จะตายหมดแล้วค่ะ เอ่อ ไม่สู้เหรอ? กาเวโซ ว้าว ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ อ้าว นี่แน่ เออ เทกิน โอ้โฮ ติดวงล้อไฟด้วย อ๋อ มันคือ Marfoxy นี่หว่า อันนี้ <chuckles> อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ท้อ มาสู้กันค่ะ Dark Melon ว่ะ <chuckles> Dark Melon เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ ร่างสามเหรอ น่าจะเท่มากๆ อุ๊ย รับซ่า อย่าบอกนะ ไม่ใช่มั้ง มังกิรัสเหรอ มังกิรัสผสม โอ้โฮ ลูคาริโอแบบใหม่เกิน นี่แน่ โอ้โฮ กรีดร้องอะไรขนาดนั้นคะลูก ใจเย็นนะ ไปเรียนขย้ำอะ ไปเรียนขย้ำ อ้าว ช่างมันเถอะ มาถึงรูทเจ็ดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปฮิวก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว ท่าจะหมดตายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปหามอนในนี้ก่อน อุ๊ย เท่อะ อ่า น้องแบ็กกี้ เออ เอิ่ม น่ากลัวอยู่นะ โอ้โฮ มีปีกด้วยค่ะ นี่แน่ อุ๊ย เท่อะ โอ้โฮ <chuckles> ตัวอะไรอะ โอ้โฮ น่ากลัวมากเลยค่ะ มังกรผีเวอร์ <chuckles> น่ารัก น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวไปฮิวแล้ว โอเคครับทุกคน เดี๋ยว part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะ ไว้ part หน้าเป็นไงติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย